คืนนั้นภายใต้แสงสว่างของตะเกียงเจ้าพายุทันสมัยที่กระจ่างไปทั่วทั้งชานเรือนอันกว้างใหญ่ เงาของพื้นไม้สักสะท้อน วันคืนนั้นอีกเหมือนกันที่เป็นครั้งแรกที่กำนันลอยผู้ยิ่งใหญ่ในอดีตได้แสดงความห่วงใยอย่างออกนอกหน้ากำนันร่างใหญ่ซึ่งแม้จะล่วงเลยเข้าวัยชรา60 ปีแล้วแต่ก็ยังแข็งแรงสมบูรณ์สโรงไหมสีสดพระพวงใหญ่เห็นลางๆภายใต้เสื้อกุยเหงผ้าป่านนั่งเป็นเด่นอยู่บนยกพื้นสูงหน้าห้องคนอื่นๆทั้งวัยเดียวกันกับแกที่นั่งอยู่ด้านล่างถัดไปคือเลิศที่นั่งขัดสมาธิเคร่งขรึมเบื้องหน้าเป็นเหล้าฝรั่งอย่างดี ไม่มีอะไร อดีตกำนันเอ่ยขึ้นพร้อมพ่นควันยาสูบขโมง เอ็งตั้งตัวเป็นฝ่ายรุกและชนะเสียจนเคยตัวไม่เคยได้เป็นฝ่ายรับเสียบ้างไม่ว่าเรื่องลูกสมุนเรื่องเงินทองปืนผาหน้าไม้ครั้นเมื่ออีกฝ่ายหนึ่งกลับจะรุกบ้างพวกเอ็งก็ถอยไม่เป็นขบวน ผิดกับข้าสมัยที่โตเป็นหนุ่มเท่าเอ็งเห็นไหมล่ะว่าตั้งแต่ต้นมานับตั้งแต่ไอ้คนต่างถิ่นบุกเดี่ยวเข้ามาเอ็งเสียชีวิตผู้คนเสียเงินเสียทองเสียเหลี่ยมไปกี่มากน้อยข้ามองเอ็งมาตลอดเวลามองด้วยความระแวงและเสียวคอหอยแทน ว่าแล้วชายชราผู้เป็นใหญ่ในที่นั้นก็ถอนใจ มีลูกสองคนไอ้เลอเหลวเอาอะไรเป็นชิ้นเป็นอันไม่ได้สักอย่างเอ็งก็เอาแต่มัวเมาไม่เข้าเรื่อง แกมองความอึดอัดและไม่พอใจของลูกชายอย่างเย็นชาเลิศดื่มเหล้าครึ่งแก้วสุดท้ายแล้วผสมใหม่ด้วยโซดากับน้ำแข็งในกระติก ลืมตัวไม่รักษาตัวอย่างนักเลงคมในฝักเสียแรงเป็นนายสิบตำรวจมาแล้วขอให้เอ็งรู้ว่าเอ็งเสียเพราะลูกน้องไอ้ลูกน้องที่ไม่เป็นโลเป็นพายนั่นแหละวันนี้หรือวันไหนๆก็เหมือนกันว่าอะไรว่าด้วยเห็นดีอะไรดีด้วยมีมือไว้สำหรับยกไหว้เพื่อเงินไปกระทั่งเหล้าอึกเดียวก็เอาเอ็งก็เปรียบเหมือนว่าวติดลมบนขอบอกเอ็งตรงๆว่าข้ากลัวแทนเอ็งกลัวไอ้นักเลงที่มาเดี่ยวคนนั้นเพราะเห็นว่ามันทำอะไรของมันคนเดียวยังทำให้วุ่นวายได้ถึงเพียงนี้ พ่อคิดว่าฉันควรทำอย่างไรดี เลิศถามยังเสียไม่ได้ ขอให้เอ็งช้ากว่านี้สักหน่อยเย็นกว่านี้สักหน่อยส่วนเรื่องเสียเงินเสียทองสำหรับลูกน้องที่แม้จะใช้การไม่ได้เคยเสียมาอย่างไรจะต้องเสียต่อไปเราเสียเหลี่ยมเสียชีวิตผู้คนไปแล้วหากเสียไอ้พวกปากหอยปากปูที่เอ็งดันเลี้ยงไว้ไปอีกมันจะระส่ำระสายหนักลงไป แต่รายได้ของเราเกือบไม่เป็นชิ้นเป็นอันอยู่แล้วนะพ่อ ก็ถ้าเอ็งทิ้งมันน้ำหนักอีกฝ่ายหนึ่งจะหนักขึ้นมันจะเห็นว่าพอเอ็งไม่ได้เงินได้ทองเอ็งก็ทิ้งมันมันไม่คิดถึงว่าเอ็งเสียเงินเสียทองให้มันเท่าไหร่แต่กลับจะคิดว่ามันทำงานให้เอ็งคุ้มค่าที่เอ็งให้มันไหมคนเราเป็นอย่างนั้นให้10 หนไม่คิดไม่ให้หนเดียวบุญคุณที่มีต่อมันมา10 หนศูนย์หมดเอ็งต้องเกื้อกูลมันต่อไปให้น้อยให้มากต้องให้เพื่อว่าปากของมันจะได้ไม่เที่ยวไปเห่าหอนให้เราหนักลงไปอีก หลายคนในที่นั้นที่มีวัยเดียวกับอดีตกำนันหลายพึมพำยังเห็นพ้อง คุณพระท่านไม่ช่วยคิดอะไรบ้างหรอกเหรอใครคนหนึ่งถามขึ้นลอยๆ จะช่วยอะไรเองจะให้เขาช่วยอะไรนี่เป็นเรื่องเดือดร้อนของการต่อสู้การฆ่าฟันกันแบบมืดๆระหว่างนักเลงกับนักเลงเพียงแค่นี้เองก็หน้าด้านพอที่จะถามออกมาเถอะเลย แล้วกำนันตัวร้ายในสมัยหนึ่งก็ถอนใจยาว ให้เรื่องมันใหญ่กว่านี้สำคัญกว่านี้กระทั่งเองหรือข้าหรือใครอื่นหน้ามืดหมดสิ้นทางนั่นแหละ มีเสียงขึ้นบันไดอย่างรวดเร็วกำนันลอยเหลือบมองไปที่ประตูแวบเดียวก็พึมพำลูกที่ไม่เหมือนลูกกลับมาแล้วถ้าข้าฉุกคิดเสียแต่ทีแรกว่ามันเป็นอย่างนี้ข้าหมกกอกล้วยเสียแต่ตั้งแต่ตัวแดงๆแล้ว ประตูเปิดปังพร้อมมีเสียงของเลอพ่อ เลอจัดกรามกรอดกำนันเสียงเบาลง ฟังมัน เลอเดินหวีผมอันมันกลับเข้ามาทุกคนมองภาพนั้นด้วยความขมขื่นเลอกัดกรามกรอดพึมพำพอให้ทุกคนแม้กระทั่งพ่อได้ยิน มันไม่ควรมีชีวิตอยู่ต่อไปไม่ควรเลย เลอได้ยินชัดความคะนองซึ่งเกิดจากน้ำเหล้าเบาบางลงในทันที พ่อแต่ช่วงบอกฉันว่ามีของส่งมาจากเมืองหีบใหญ่ราวกับคนเข้าไปนอนได้ทั้งสองคน เอามาให้ใครกำนันถามเสียงสั้นระหวน คงให้พ่อหรือไม่ก็พี่เลิศแล้วก็มัง อาจมาจากคุณพระกำนันรอบถ่าย ว่าแต่เองไปไหนมาเลย มาจากอำเภอพ่อเพราะถึงอย่างไรฉันก็คอยสดับตับฟังอยู่นะเจ้าหนุ่มน้อยกว่าตามองไปทั่วแล้วก็รู้สึกว่าสายตาทุกคู่ไม่ได้มองเขาอย่างปราณีเลยเลอผู้ฉลาดและลอกแลกพยายามเอาตัวรอดด้วยลิ้นสองนิ้วของตนต่อไป ฉันเป็นคนคลอกแคลกไม่เอาถ่านคบเพื่อนไม่ได้ความเป็นสิ่งที่ทุกคนรู้เห็นแล้วก็เชื่อว่าจะเอาดีไม่ได้แต่ความจริงเป็นอีกอย่างหนึ่งฉันทำตัวเป็นคนฉลาดทันคนและเลี้ยงนักเลงฉันอาจทำได้แต่ไม่มีใครให้ฉันทำลูกน้องของพี่ของพ่อไม่ใช่ของฉันเพราะคนเหล่านั้นได้เงินจากพ่อและพี่เลิศมากกว่าที่ฉันจะให้มันความนับถือมันจะมีต่อฉันก็เพียงแต่ว่าในฐานะที่ฉันเป็นน้องของพี่และเป็นลูกของพ่อเท่านั้นใครๆเข้าใจฉันผิดเห็นฉันเป็นนักเลงแบบพระเอกในหนังแต่ไม่มีใครเข้าใจถึงความจริงข้อนี้เลย เอ็งหมายความว่าอย่างไรเลิศถามพร้อมบทกรามกรอด ก็หมายความว่าฉันมีเงินให้มันเพียง5 บาทแต่พี่ให้มัน20หมาที่ไหนจะมานับถือฉันฉันมีเงินเลี้ยงมันตั้ง 3-4 ครอกแล้วใครจะนับถือฉันแม่มันเป็นลูกน้องของพี่ลูกของพ่อมันก็เห็นฉันเป็นเด็กอยู่ล่ำไปเพียงแต่บอกให้มันตีกระบาลคนมันยังมองดูตากันแล้วบอกว่าพี่ไม่สั่งพี่มีทุกอย่างแต่ฉันไม่มีแต่พอฉันจะทำเป็นใหญ่ขึ้นมาพี่เองเป็นคนตราหน้าฉันว่าไอ้เลอมึงจะใหญ่เกินตัวไปเสียแล้วพี่พูดอย่างนี้หมาที่ไหนมันจะมานับถือฉันเวลาด่าฉันพี่ไม่ได้ด่าอย่างพี่ด่าน้องพี่ชอบด่าต่อหน้าคนอื่นด่าให้ฉันได้อายแล้วพี่จะให้ฉันทำยังไง ไอ้เลอเลิศคำรามเลอเหลือบตามองพ่อเห็นพ่อมีสีหน้าทึ่งและสนใจก็คำรามออกมาบ้าง พี่มีเงินพี่สร้างเงินพี่ปั้นเงินกระทั่งมีเมียน้อยได้นับไม่ถ้วนแต่พอฉันไปเที่ยวติดผู้หญิงก็ด่าหาว่าฉันเป็นผู้ชายหมาหมาพี่กินเหล้าฝรั่งขวดตั้งเกือบ200 บาทแต่พอฉันกินแม่โขงเข้าพี่ด่าว่าฉันกำแหงพี่จะให้ฉันทำอะไร เสียงของเลอสั่นสะท้านขึ้นมาอย่างประหลาดโดยไม่มีใครคิดฝันแม้กระทั่งตัวเองเขาหมดความรู้สึก พ่อเป็นคนบอกฉันให้ฉันเรียนหนังสืออย่าเอาอย่างพี่เลิศเพราะเป็นนักเลงไปคนหนึ่งแล้วให้ฉันเรียนเพื่อมาดูกิจการแทนพ่อแต่พอฉันจบ6พี่เลิศให้ฉันออกไม่ให้เรียนต่อบอกไม่จำเป็นต้องเรียนให้เสียเงินเสียทองแม่นปืนดีกว่าลูกผู้ชายต้องสู้ลูกผู้ชายต้องยิงคนที่คิดว่าเป็นศัตรูให้ตายก่อนก่อนที่มันจะยิงเรา ท่ามกลางความตะลึงงันที่เกิดขึ้นเหมือนฟ้าผ่ากลางวันกำนันลอยสารภาพออกมา ไอ้เลอพูดถูกแต่พ่อไม่คิดว่าเมื่อเองออกจากโรงเรียนแล้วจะหวีผมว่าเราเป็นร้อยครั้งเราเที่ยวติดผู้หญิงไม่เลือกหมาเลือกคน พ่อจะให้ฉันทำอะไรนาของพ่อพี่เลิศดูแลหาเงินพี่เลิศเป็นคนหาฉันจะไปไหนก็ไม่ได้พ่อจะให้ฉันทำอย่างไร แล้วเดี๋ยวนี้เองรู้หรือเปล่าไอ้จรัญกลับมาแล้วเลิศถามบ้าง กลับมาแล้วมอบตัวกับตำรวจแล้วมันมาสู้คดีฉันรู้ เลอนั่งลงชิดเท้าของพ่อซึ่งห้อยขาลงมาติดพื้นแล้วกล่าวต่อ มันก็ดีนะเพราะฉันรู้ว่าวันหนึ่งมันก็ต้องกลับมาไอ้คนถิ่นอื่นนั่นแหละที่ฤทธิ์ร้ายของมันมากขึ้นทุกที แปลว่าเองคลานมันจนขี้ขึ้นสมองแล้วเลิศส่งเสียงดังก็ถ้าฉันกลัวใครจะมาด่าว่าฉันในเมื่อพี่เองก็กลัวเลอถลึงตาเข้าใส่แล้วทอดเสียงพร้อมก้มหน้า เมื่อมันมาสู้คดีแล้วก็เจ๊งมันเรื่องก็ยืนยันว่ามันลอบแทงเรานั้นอย่าหวังเลยจะมีใครเป็นพยานอีกต่อไปกาหลงก็ไม่ใช่คนของเราตามืดตายสักคนหนึ่งอีกหลายร้อยคนที่ไม่คิดเป็นศัตรูกับเราก็เป็นและเป็นไปแล้วอ๋อฉันไม่หนีหรอกพี่ฉันจะสู้กับตำรวจลงศาลสู้อย่างชนิดที่คนจะเอาตัวรอดช่วยตัวเองได้แล้วมันก็หมายความว่าฉันโดนมีดของจรัญแล้วจะไม่ยอมเข้าตารางให้เคราะห์ซ้ำเคราะห์ ก่อนที่ทุกอย่างจะถึงจุดระเบิดระหว่างพี่กับน้องมีเสียงเอะอะเสียงตะโกนร้องเรียกคนในบ้านแล้วมีคนขึ้นมาบอกว่ามีคนว่าจ้างให้นำเอาของมาส่งบ้านนายเลิศหรือกำนันลอยก็ตรงกับที่เลอบอกเอาไว้แต่ทีแรกกำนันวัยชราลุกขึ้นยืน คุณพระท่านคงส่งอะไรมาให้แล้วก็มั้ง หีบใหญ่ด้วยครับหนักด้วยคนนำมาส่งบอก แล้วเรื่องเงินทองค่าเรือค่าอะไรต่อมีอะไรเลิศถามบ้างเขาจ่ายให้หมดเรียบร้อยแล้วครับทางนี้รับของหมดเรื่องจะว่าเครื่องจักรมันก็ไม่หนักเท่าจะว่าอะไรก็ไม่แน่แต่เขาบอกให้ระวังหน่อย ใครเป็นคนบอกวะชายชราถาม ไม่มีใครครับเขาเขียนไว้ข้างหีบใหญ่ งั้นขนเอาขึ้นมากำนันลอยร้องสั่งคนข้างล่างเอาตะเกียงไปส่งคนเรือและคนในบ้าน5 คนช่วยกันยกหีบไม้ฉำฉากว้างเกือบเมตรยาวร่วม2 เมตรขึ้นมาเสียงกำนันลอยพึมพำ คุณพระท่านส่งอะไรมาวะหรือเข้าของเครื่องใช้ล่วงหน้ามาก่อนพวกเครื่องบ้านช่องแล้วก็มั้ง หีบใบใหญ่นั้นถูกลำเลียงขึ้นมาบนชานโลงซึ่งปูด้วยไม้แดงตะเกียงเจ้าพายุอีก2 ดวงเพิ่มความสว่างคนเรืออำลากลับภายหลังที่บอกว่าเขาได้รับของนี้มาจากหัวรอตั้งแต่ตอนบ่ายโดยมีผู้ว่าจ้างให้มาส่งด้วยราคางามพอสมควร เลิกแจกเหล้าอีกคนละขวดแถมเงินให้อีก20 บาทเพื่อให้สมฐานะซ้ำยังชวนให้นั่งกินเหล้ากันก่อน จะเก็บไว้หรือเปิดดูเลยกำนันถามลูกชายใหญ่ เขาส่งมาให้เราก็ต้องเปิดดูก่อนสิพ่อว่ามันเป็นอะไร เอางั้นหาอะไรมางัดฝาหีบกำนันลอยร้องสั่งคนในบ้านพริบตาเดียวเครื่องมือก็พร้อมสับฝ่ายที่เปิดเปิดอย่างระมัดระวังเพราะเสียงกำนันกำชับกำชาเพื่อจะมีของแตกหักง่าย ฝาทึบไม้ฉำฉาด้านบนเปิดออกหมดก็เห็นฝอยกระดาษอีกมากมายยัดไว้พวกที่เปิดดึงฝอยออกมาเต็มชานเรือนครู่หนึ่งก็มีเสียงคนที่เห็นและแน่ชัดว่าอะไรเป็นอะไร เอ้ยกำนันครับไอ้นี่อะไรวะ ชายคนนั้นรีบกระชากฝอยออกจนเป็นที่ประจักษ์ชัดยังหมดข้อสงสัย ไอ้นี่ ตาเขาเหลือกมือสั่นอะไรก็ แน่แล้วครับท่านกำนันไอ้นี่อะไรของมึง โลงผีครับ โลงผี ใครอีกคนหนึ่งในจำนวนนั้นส่งเสียงร้องกึกก้อง เฮ้ยมึงดูให้ดีกำนันลอยผู้ยิ่งใหญ่ในอดีตแผดเสียงกลบเสียงพึมพำของทุกคน ใช่แล้วครับนี่หีบฝาโลงอยู่นี่กำนันถลันเข้าไปดูพร้อมลูกชายนักเลงก็เห็นว่าสิ่งที่บรรจุอยู่ในหีบไม้ฉำฉาซึ่งมีส่วนกว้างเกินกว่าความกว้างของหีบศพเกือบเท่าตัวส่วนที่ว่างถูกอัดด้วยฝอยกระดาษแน่นลักษณะของหีบภายนอกจึงไม่ก่อให้เกิดความสงสัยแก่ผู้พบเห็นว่าภายในคือหีบใส่ศพ คนประจำเรือจ้างที่บรรทุกหีบศพมายังไม่กลับไปเพราะเพลินกับเหล้าที่ได้รับแจกถึงกับตะลึงงันมองหน้าคนโน้นคนนี้ให้วุ่นวายไปหมดเลิศเพ่นเข้าหาคนเหล่านั้นพร้อมตะคอกถาม ใครเป็นคนจ้างเองเอาไอ้นี่มาให้ข้า ฉันไม่รู้จ้ะเป็นคำตอบงั้นเองเอามาได้อย่างไรเลิศตะคอกต่อก็มีคนว่าจ้างเราถามว่าส่งของให้นายเลิศหรือกำนันลอยได้ไหมฉันก็ว่าได้ยังซักเขาเลยว่าของหนักไหมเขาว่าไม่หนักสี่คนก็ยกปลิวจะเอาค่าจ้างเท่าไหร่ฉันเห็นว่าเอาของมาส่งนายเลิศกับท่านกำนันท่านซึ่งก็เป็นคนรู้จักกันดีก็บอกเขาไปว่าขอ30 บาทแต่เขากลับให้มัน40 บาทเขาว่าของสำคัญนายเลิศกับกำนันกำลังรอรับอยู่เขามาส่งเองไม่ได้เพราะต้องรีบกลับกรุงเทพไอ้เราก็ขึ้นทางหลังตลาดไปรับของที่หน้าวิกแล้วก็เห็นหีบนี้ฉันจะไปรู้ได้ยังไงมันเป็นหีบไอ้นั่นถ้ารู้อย่าว่าแต่จะเอามาเลยเหมาะคงได้เตะกันเสียที่หัวรอแล้วรูปร่างหน้าตามันเป็นยังไงวะรูปร่างไม่ใหญ่โตอะไรผมขาวซีดเหมือนขี้ยาแขนสองข้างสักเขียวพลืดไปหมดผมยาวรุงรังแต่ท่าทางพูดจาดี เลิศนิ่งอึงนั่นไม่ใช่ลักษณะของกรดแก้วสามสี เฮ้ยเลอเสียงกำนันลอยเรียกเลอเดินกลับไปหาพ่อขณะนั้นหีบศพใหม่เอี่ยมอ่องได้ยกออกมาตั้งกลางชาน อะไรพ่อ แทนคำตอบกำนันลอยชี้มองไปที่ข้างหีบ เอ็งอ่าน ข้างหีบนั้นสลักด้วยตัวอักษรทองมีความว่า เลอลูกกำนันลอยชาตะมรณะ ไอ้เลอกำนันร้องเรียกลูกชายคนเล็ก มันเขียนชื่อมึง เลอเดินหน้าซีดเข้ามา มองอีกครั้งหนึ่งภายหลังที่ได้เห็นแม้ว่าหน้าจะขาวเหมือนไข่ต้มแต่ในที่สุดเขาก็ยิ้มออกมาได้ ฉันคิดออกแล้วว่ามันมาจากใครและเพื่ออะไรบางทีเขาอาจเขียนชื่อผิดแล้วก็มัง <laughs> เจ้าหนุ่มจิ้งเหลนพยายามระเบิดเสียงหัวเราะแต่มันไม่ดังเท่าที่เขาต้องการให้มันดังแล้วเขาก็ผิวปากหวือ มันทำเจ็บกำนันวายร้ายพึมพำ มันทำเจ็บแต่กูเกิดมาแต่ท้องพ่อท้องแม่ไม่เคยพบนักเลงวิตฐานอย่างนี้เลยมันหมายความว่าอย่างไรหีบนี้สำหรับไอ้เลอเหรอแต่อย่างไรก็ตามมันเหยียบมาถึงกูเข้าแล้วใครจะทนได้ ว่าแต่ใครเล่าเสียงชายชราคนหนึ่งถามเสียงสั่นก็ใครล่ะกำนันพึมพำเสียงต่ำอย่างสะกดอารมณ์ใครล่ะที่เด็ดไอ้แพ้วใครที่เด็ดไอ้บัวใครที่ตีกระบาลคนเดินโพยของเลิศใครล่ะมันเหยียบจมูกทำให้เลิศตะเลิดหนีขึ้นเหนือมันหนูหนีน้ำและเองทั้งหมดยังสงสัยใครอีกใครจะกล้าทำกับเรา งั้นจะเอามันไว้ทำไมใครคนหนึ่งพึมพำอย่างพลอยขุ่นแค้นและเจ็บใจ ก็ถูกแหละว่าจะเอามันไว้ทำไมไอ้แพ้วถึงตายไอ้บัวเละไปทั้งหน้าพวกเองก็แต่คำพูดเท่านั้นแต่ไม่รู้คิดจะทำยังไงถึงเอามันอยู่ พ่อหมายความว่ายังไงเลอหันมาถามสีหน้าเผือดซีดเหมือนเดิม ก็หมายความว่าเรื่องมาถึงเสือเฒ่าเข้าแล้ว คนของเรายังมีถมไปนะคนเก่าแก่อีกคนหนึ่งพูดเสียงหัวเราะยังขมขื่นผ่านลำคออันอวบใหญ่ที่เต็มไปด้วยริ้วรอยของความร่วงโรย <laughs> คนของเราทำอะไรได้และได้ทำอะไรมาแล้วนอกจากก้มคอให้มันเชือดมีแต่ความอวดดีของคนของเราที่ปล่อยไปหลังก็จะตายเปล่าข้าบอกกี่หนแล้วความทรนงตนอวดดีชนะเสียจนคุ้นเพราะไม่เคยแพ้ไม่เคยถอยพยองเสียจนลืมตัวนั่นแหละความวอดวายข้าบอกกี่หนแล้วนักเลงอยู่ได้ไม่นานถ้าไม่รู้จักรับไม่รู้จักถอยไม่รู้จักใช้สมอง ความเงียบสงัดเข้าครอบครองเมื่อขาดเสียงของกำนันลอยทุกคนตกอยู่ในความครุ่นคิดอันหนักสมองและมองไปที่หีบศพมองหน้าคนคนนู้นทีคนนี้ทีเลอมองบ้างเขาเห็นพ่อเห็นพี่แล้วเขามองไปที่หีบที่ถูกส่งมาให้เป็นของขวัญสำหรับตน สีหน้าเจ้าหนุ่มน้อยลูกกำนันเสือเก่าค่อยเปลี่ยนแปลงไปโดยไม่มีใครอย่างรู้ถึงความรู้สึกเขาได้ถูกต้องแล้วเขาก็ขยับมารินเหล้าในขวดของพ่อดื่มกำนันลอยมองดูลูกชายคนเล็กยังเฉยเมยและเยือกเย็น เลอชายชราร้องเรียกเบาๆเขาหันมามองแล้วเลิกคิ้ว หีบนี้เขาส่งมาให้เองเองรู้สึกอย่างไรบ้าง กลัวเลอตอบสั้นๆทำให้ทุกคนหันมามองเป็นตาเดียว เองกลัวเลิศคำราม กลัวเหมือนทุกคนกลัวกลัวตายกลัวความยากจนกลัวคนอื่นจะมีฝีไม้ลายมือกว่าใครไม่กลัวฉันกลัวฉันยอมรับว่ากลัวดีกว่าคนที่กลัวแต่ไม่ยอมรับ ก่อนที่จะมีอะไรเกิดขึ้นกำนันลอยรับว่า เองพูดถูกและนี่เป็นครั้งแรกที่ข้ารู้สึกว่าถ้อยคำของเองออกจะใช้การได้เองพูดถูกต้องเองกลัวเหมือนอย่างทุกคนกลัวพ่อก็กลัวหนีหรือสู้ก็เพราะเรื่องกลัวนี่แหละแล้วเองจะทำอย่างไรต่อไปเลย สาเหตุนะมันนิดเดียวเลอเสียงแจ่มใส ถ้าปล่อยให้เรื่องเป็นไปตามเรื่องให้จำเรียงแต่งงานไปกับไอ้จรัญที่ไหนแล้วจะมาต่อสู้ขับเคี่ยวกระทั่งตายโหงตายห่า ว่าแล้วเจ้าน้องน้อยก็หันมาถลึงตาใส่พี่ชายอย่างสิ้นความเกรงกลัว ที่วังน้อยพี่มีเมีย2 คนบ้านยวนพี่มีเมียน้อยคนหนึ่งป่าโมกอีกคนหนึ่งจังหวัดอีก2 คนหัวตะพานอีกคนหนึ่งไม่นับบางบานอีก 3-4 คนแต่พี่ยังอยากได้จำเรียงอีกคนหนึ่งนั่นมันเรื่องของข้าเลิศตัดบท ข้าชอบฟังไอ้เลอจักพูดอะไรดีขึ้นแล้วเว้ยกำนันลอยเสริมเทเหล้าไหลเอื่อยลงแก้วเอ็งพูดอะไรถูกถูกพ่อยอมฟังได้เสมอ จำเรียงมันรักกับจรันไอ้จรันเป็นคนอย่างไรใครก็รู้มันเด็กมันไม่สู้แต่พอถึงที่สุดมันกลายเป็นคนกล้าเพราะมันรักผู้หญิงที่จะมาเป็นเมียของมันเหมือนใครต่อใครที่รักเมียของตนพี่เลิศก็ไม่ได้ละเว้นพยานทั้งหมดที่ร้านกาหลงถ้ามันพูดความจริงที่แท้จรันไม่ได้สู้หรือลอบทำร้ายอย่างนักเลงเลยมันสู้อย่างหมาจนตรอกเวลามันแทงฉันฉันเห็นเหมือนทุกคนเห็นว่ามันหลับตาแทงแล้วมันก็หนีไปแต่ใครจะคิดใครจะรู้ว่าเพราะที่มันหนีไปเพราะถูกกล่าวหาทำร้ายร่างกายซึ่งแท้จริงมันถูกรังแกหนีเพราะยังรักจำเรียงจนกลายเป็นเหตุให้ไอ้หมอกรดโผล่เข้ามาที่นี่มาอย่างนักเลงมาอย่างน่ากลัวถ้าหากว่าเป็นคนอื่นขณะฉันลอบยิงมันแล้วมันจับได้คาหนังคาเขาหากมันเป็นพี่เลิศป่านเนี่ยไม่ได้เห็นหีบใบนี้หรอก เลิศกัดกรามกรอดแต่ยังมีความเกรงใจพ่อซึ่งเกิดนิยมถ้อยคำเจ้าจิ้งเหลนตัวเล็กขึ้นมาอย่างไม่น่าเป็นไปได้ เราเองจะทำยังไงต่อไปสำหรับจะช่วยตัวของเอง ฉันไม่ต้องช่วยตัวเองอะไรนักหรอกพ่อคนคนนั้นไม่ฆ่าฉันแน่อะไรทำให้เองแน่ใจขึ้นมาก็พ่อหากหมอจะเล่นงานฉันเอาซิวันนั้นไม่ดีกว่าเหรอมันจูบกอดลูกสาวคุณพระเล่ากับรักกันมาสัก10 ปีลูกสาวคุณพระก็ยอมให้มันจูบเสียด้วยนั่นแหละพยานปากเอกที่จะปรักปรำว่าฉันกับพวกลอบยิงแล้วเขาก็สู้แล้วยิงฉันกลิ้งไปเขาก็ไม่ต้องเข้าตารางและลงว่าลูกสาวคุณพระเป็นพยานฝ่ายเขาเข้าแล้วที่ไหนพ่อของเขาคือคุณพระจะไม่เข้าข้างลูกสาว เองพูดถูกทุกอย่าง ฉันว่าทางง่ายๆมันมีนะพ่อเรื่องร้ายมันจะได้เบาบางลงบ้างให้จรัญสู้ความฉันยอมรับสารภาพว่าเป็นการต่อสู้อย่างก่อการวิวาทและไม่เอาความไอ้กรดคนนั้นจะมองเห็นว่าเราก็ลูกผู้ชายเหมือนกันผิดเป็นผิดถูกเป็นถูกฉันไม่เห็นมันจะเสียหายไปถึงพี่เลิศหรือพ่อนอกจากตัวฉันเอง เองหมดสภาพหมดยางอายเสียแล้วไอ้เลอเลิศชี้กลาดหน้าเปล่าเลอยักไหล่ยังติดนิสัย หมดหรือไม่หมดเท่านั้นทั้งนั้นกาหลงตาเทียนแม้กระทั่งไอ้หอยจะให้การใหม่หมดคนแก่ขี้ขลาดเหล่านั้นจะกลายเป็นคนกล้าเพราะตามืดตายลงประจักษ์พยานให้การใหม่หมดผลก็ไม่แตกต่างกันอยู่ดีไม่ใช่เหรอดีไม่ดีฉันจะกลายเป็นผู้ต้องหาไปเสียด้วยซ้ำ ข้อไหนกำนันถามพ่อก็รู้พี่เลิศก็รู้เพราะเป็นกำนันและนายสิบตำรวจก็ข้อหาแจ้งความเท็จยังไงเล่าแล้วทีเนี้ยนางกาหลงตาเทียนหรือไอ้หอยปักปลำเราว่าเราไปขู่มันให้การปักปลำไอ้จรัญฉันก็ตารางไอ้จรัญออกมาลอยนวลแล้วแต่งงานกับจำเรียงจนได้ไหนๆมันมาถึงเพียงนี้แล้วส่วนเรื่องจะคิดเล่นงานเขาต่อไปในวันหน้าก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่เรื่องนี้ยิ่งสู้ไม่ต่างอะไรกับวิ่งเอาหัวชนกำแพงกระบาลแตกเปล่าๆพวกผู้ใหญ่ซึ่งล้วนแต่เมื่อวัยรุ่นได้โชคโชนกับเรื่องร้ายมากับกำนันได้ฟังถ้อยคำของเลอก็เห็นพ้องด้วยเลือดอันระอุเร่าร้อนราวกับเหล็กละลายในสมัยหนึ่งมาบัดนี้เยือกเย็นเชื่องช้าคิดหน้าคิดหลังก็สุดที่จะไม่เห็นพ้องด้วยได้ เลิศได้แต่หันมามองหน้าพ่อเหมือนจะถามว่าพ่อมีความเห็นอย่างนั้นด้วยหรือ มันพูดของมันก็มีเหตุผล ทิฏฐิของเองเท่านั้นที่ทำให้เองอยากได้อีครูจำเรียงมามันเพราะความชินเอาอะไรต้องเอาให้ได้พ่อบอกแล้วคนเราเมื่อริจะเป็นนักเลงถึงคราวเสียท่าต้องถอยเมื่อเห็นได้ท่าต้องลุกกระหน่ำขณะนี้เรากำลังเสียท่าชาติเสือต้องอุบถ้ำไว้ก่อนตำรวจไม่เอากับเราพวกอำเภอก็เมินหนีหน้าเรามีดีอะไรจะโผลเข้าทับคมมีดวันข้างหน้ายังมีคนเราต้องมีวันเผลอคนเหนียวต้องมีวันเปื่อยได้โอกาสเมื่อไหร่ค่อยเล่นงานทุกคนจะเห็นไปเองว่ามือของเองลูกของข้าไม่ใช่ย่อยและข้ายังเป็นเสืออยู่นั่นเองทำไมไม่คิดถึงข้อนี้บ้าง เลิศมองหน้าคนนั้นถี่คนนี้ถี่ซึ่งปิดปากเงียบไม่มีใครแสดงความเห็นสนับสนุนเขาวายร้ายผู้ยิ่งใหญ่ก็ทอดถอนใจยาว ความสงบและเงียบของเลิศเป็นปัญหาสำหรับคนทั่วไปที่นั่งล้อมตัวเขาแต่กำนันผู้เป็นพ่ออ่านใจลูกชายเขาออกว่าไม่มีอะไรที่จะเอาชนะความตั้งใจที่ซุกซ่อนอยู่ในอกของเขาได้ที่เขาไม่พูดออกมาก็เพราะว่าเรื่องที่เขาอยากจะพูดหรือความในใจอันแท้จริงของเขาตรงกันข้ามกับทุกคน เลอไม่มีความเห็นอะไรหลุดปากออกมาอีกเลยนอกจากนั่งดื่มเหล้าเงียบๆดวงตาเหม่อลอยบางครั้งไม่มีใครอีกเหมือนกันที่จะทายใจเขาถูก ถ้าคิดจะสู้และสู้อย่างหัวชนฝา กำนันแต่เก่าก่อนเอ่ยขึ้น ก็เอาแต่ขอให้ใจเย็นกว่านี้รอบคอบกว่านี้เมื่อถึงคราวเสียเงินเสียทองก็อย่าเสียดมเสียดายให้ยอมเสียจะเสียมากสักเพียงไรให้คิดว่าเสียหนเดียวทุ่มเทมันเข้าไป เลอลุกขึ้นหลังจากดื่มเหล้าของพ่อจนหมดแก้วเดินลงบันไดไป ไอ้ขี้ขลาด เสียงพี่ชายคำรามตามหลังเลยหยุดแล้วหันมามองพี่ชายด้วยสายตาเย็นชาแทนที่จะตอบโต้เขากลับยิ้มนิดหนึ่งแววตาแสดงความประหลาดแล้วจากไป เลิศลุกขึ้นอีกคนหันมามองพวกของเขาซึ่งต่างพากันขยับตัว เอ็งจะกลับเหรอพ่อถาม ฉันจะกลับบ้านใต้ตามใจแต่ระวังตัวหน่อยไม่เป็นไรพ่อ แปลว่าเขากลับไปนอนบ้านเมียน้อยคนใดคนหนึ่งที่พ่อของเขาเองก็ไม่รู้ว่าลูกชายคนใหญ่ไปเที่ยวมีไว้ที่ไหนบ้าง ขณะที่นั่งอยู่ในเรือจ้างขนาดใหญ่ซึ่งมีคนแจวหัวแจวท้ายไฟที่ตั้งในเรือดับมืดเลิศนึกขึ้นได้ว่าเขาลืมสนิทไม่ได้สั่งพวกคนเรือที่เอาหีบศพมาให้เก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับ ขณะที่เรือล่องลงใต้ไม่ช้าก็ผ่านร้านของกาหลงซึ่งยังมีแสงสว่างของตะเกียงเจ้าพายุสาดลงมาถึงท้องน้ำเสียงเอะอะเฮฮาลอยตามลมมา ยังไม่ถึงเวลาเขาพึมพำอย่างน้อยที่สุดพ่อก็ให้สติฉันไว้อย่างน่าฟังพอจะเชื่อถือได้วันข้างหน้ายังมีฉันต้องฉลาดใจเย็นและรอบคอบกว่านี้และคราวนี้ถ้าเกิดศึกขอให้เชื่อว่ามันเป็นศึกใหญ่จริงที่ฉันต้องลงมือด้วยน้ำมือฉันเอง เขากัดกรามกรอดแล้วเรือก็ผ่านแสงสว่างจากตลิ่งไปยังเอื่อยอ่อยพร้อมกับที่เลิศคำรามอยู่ในคอกรด ไอ้กรดแก้วสามสี